สวัสดีค่ะ ดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคำทำนายดังนี้นะคะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน งานไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ สบายๆไปเรื่อยๆ มีเพื่อนร่วมงานแล้วเพื่อนๆคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ด้านการเงิน เงินทองจะไหลเข้ามา โดยคนรักกับเพื่อนของท่านเป็นผู้ช่วย แต่ให้ระมัดระวังจะต้องเสียทรัพย์ให้กับลูกๆหลานๆ หรือลูกน้องที่ทำงานค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะคอยช่วยเหลือท่านอย่างต่อเนื่อง แต่เขาก็มีเรื่องให้ท่านช่วยเหลือด้วยเช่นกันค่ะ ดวงทั่วๆไป ท่านงดการเสี่ยงโชคนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันจันทร์ ด้านการงาน งานของท่านจะสำเร็จราบรื่น ด้วยการช่วยเหลือของญาติและเพื่อนๆของท่านค่ะ ด้านการเงิน เงินทองจะไหลเข้ามา โดยที่ไม่ต้องจ่ายออกไปมากนัก แต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายของคนในครอบครัวค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยให้ระมัดระวังนะคะ ดวงทั่วๆไป เพื่อนของท่านจะช่วยให้ท่านสำเร็จและผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างดีเลยค่ะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันอังคาร ด้านการงาน งานของท่านจะหนักนะคะ และเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ท่านจะผ่านมันไปได้ เพื่อนจะช่วยเหลือท่านอย่างดีเลยค่ะ ด้านการเงิน มีเพื่อนที่ช่วยท่าน แต่ก็มีเพื่อนที่ช่วยให้ท่านต้องเสียเงินค่ะ ระวังเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะพึ่งพิงท่าน แต่เขาก็ช่วยให้ท่านมีความสุขและให้กำลังใจท่านค่ะ ดวงทั่วๆไป ญาติและครอบครัวของท่านจะเป็นคนช่วยเหลือท่านเสมอค่ะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันพุธ ด้านการงาน งานของท่านไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ถ้ากิจการใดๆ กับเพื่อน แล้วทำร่วมกันจะดีมากค่ะ ด้านการเงิน ท่านจะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ รายจ่ายก็แทบจะไม่มีเลย รับเต็มๆค่ะ ด้านความรัก คนโสดก็ต้องรอต่อไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพของคนรักท่านด้วยนะคะ ดวงทั่วๆไป ญาติหรือคนในครอบครัวของท่านอาจจะเจ็บป่วยได้ค่ะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน งานของท่านไม่มีอะไรวุ่นวายยุ่งยากแล้วค่ะ แถมมีเพื่อนคอยช่วยเหลืออย่างดีเยี่ยม ด้านการเงิน เงินทองจะมีแต่รายรับ ทั้งจากที่ทำงานและจากญาติพี่น้อง รับทรัพย์เต็มๆเลยค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ท่าน และพึ่งพาอาศัยท่าน สุขใจสุขกายเลยนะคะ ดวงทั่วๆไป สุขภาพท่านแข็งแรงค่ะ แต่งดการเสี่ยงโชคไว้ก่อนนะคะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันศุกร์ ด้านการงาน กิจการงานของท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สบายใจได้ค่ะ มีเพื่อนและบริวารที่ดีคอยช่วยเหลืออย่างดีเยี่ยมค่ะ ด้านการเงิน การเงินต้องระวังให้มากค่ะ ท่านอาจจะมีรายจ่ายแบบไม่ได้ตั้งตัวเกิดขึ้น งดการเสี่ยงโชคนะคะ ด้านความรัก คนรักของท่านอาจนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ท่านค่ะ หรืออาจจะเจ็บป่วยก็ได้ค่ะ ดวงทั่วๆไป ท่านจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ ด้วยการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว หรือจากญาติของท่านค่ะ ดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันเสาร์ ด้านการงาน งานของท่านจะมีเพื่อน คนรัก และลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่าท่านคอยช่วยเหลือให้สำเร็จค่ะ ด้านการเงิน เงินทองจะไหลเข้ามาหาท่านอย่างไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ รายจ่ายก็ไม่มีเท่าไหร่ค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะเป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน และระวังเรื่องสุขภาพของเขาหน่อยนะคะ ดวงทั่วๆไป ระวังเรื่องการมีเรื่องขัดใจกับคนในครอบครัวไว้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่รับชม มีความสุข สมปรารถนา และโชคดีตลอดวันนะคะ สวัสดีค่ะ